กางเกงในพี่ใส่อะไรใส่ใส่ไม่ไม่ไม่กางเกงในกางเกงในรอบเอ้ยอย่าอินเนี่ยกางเกงในรอบรอบเอวพี่อะแค่นี้สามสิบเก้าแต่ถ้ารวมไข่พี่ด้วยอะประมาณร้อยเก้าอ่ะคุยคุยกับพี่สาวหนูไหมคุยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับผมนี่อยู่อยู่จังหวัดอะไรล่ะครับอยู่โคราชค่ะเว้ยยูเท่าไหร่อะ เราก็อยู่โคราชนี่ยอยู่โคราชเหมือนกันเหรอใช่เราอยู่บุญวัฒนาเลยจัะปะรู้จักรู้จักไม่ต้องให้เขามาหานะพี่จะไปหาหนูแน่ไปแน่จุ๊บหน่อยไม่ได้เหรอเคปแบบแล้วหน้าเดียวก็ห่อพี่ไม่เป็นโควิดนะแต่พี่เป็นโคนน่ารักไม่รู้ตัวเลยนะ